สิ่งเหล่านี้มีหนาแน่นยิ่งขึ้นทุกทีในโลกนี้ในยุคปิงปองนี้ สัตดาทานะอตันดาทานะกลหาวิกหาวิวาทะตุวังตุวะเปสุญญวาทะมุสาวาทะนี่ เต็มไปทั่วทุกหัวระแหงในโลกยุคปิงปอง แต่ว่ามีมูลมาจากสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดคือเวทนา ทีนี้เรามามองดูถึงพระอรหันต์ ไม่แตะต้องไม่คล้องแวะไม่อะไรกับสิ่งเหล่านี้เลย พระอรหันต์ไม่มีกิเลส ไม่มีอวิชชาสัมผัสคือลูบคลำสิ่งทั้งหลายด้วยอวิชชา ไอ้คนในโลกนี้มันลูบคลำสิ่งทั้งหลายด้วยอวิชชา ลูบคลำทางตาลูบคลำทางหูลูบคลำทางจมูกทางลิ้นทางอายตามันลูบคลำด้วยอวิชชา เรียกว่าอวิชชาสัมผัส มันจึงเกิดอย่างที่ว่าคือเกิดเวติดใจในเวทนาแล้วก็ เกิดอะไรที่เป็นการ ทำลายล้างผลาญกัน พระอรหันต์ไม่มีกิเลสคืออวิชชา เลยไม่ไม่สัมผัสแต่ต้องอะไรด้วยอวิชชา ท่านจึงไม่เกิดอาการอย่างที่ว่านี้ นั่นบูชาท่านเถิด ไม่มีบุคคลใดประเสริฐกว่านี้ มองให้เห็นความจริงข้อนี้แล้วบูชาท่าน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในขณะที่ทำประทักษิณ ปุถุชน มีอวิชชาสัมผัส แตะต้องสิ่งต่างๆรอบตัวตนรอบตัวเองด้วยอวิชชา เป็นทาสเป็นขี้ข้าของเวทนา มันจึงเกิดอาการอย่างที่ว่านั่นครบถ้วนอยู่เป็นประจำวัน มันฮือมันแห่กันได้แม้แต่สามีกับภรรยา เพราะอำนาจของสิ่งนี้ บางทีพ่อกับลูกเลยซ้ำไปมันมีอะไรไปเกิดตรงกันเผื่อว่ามันไปมีอะไรรักตรงกันมันก็ฮือแห่กันได้แม้แต่พ่อและลูก ถ้ามันมีอวิชชาเป็นเครื่อง ชักนำมีอวิชชาสัมผัสแล้วมันก็ลืม ความเป็นพ่อลืมความเป็นแม่ลืมความเป็นภรรยาสามี ลืมความเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมันก็ฮือแห่กันได้ ท่านพระอรหันต์จึงอยู่ในฐานะที่ควรจะบูชาอย่างยิ่ง เราก็กำลังจะบูชาด้วยจิตใจที่รู้สึกอยู่อย่างนี้ ปาติโมกเขจะสังวโรเป็นข้อที่เจ็ด เคร่งครัดในระเบียบวินัย ระเบียบวินัยนี่ ยากจะแบ่งเป็นสองพวก วินัยปาติโมกข์ธรรมปาติโมกข์ ปาติโมกข์แปลว่า เป็นหัวข้อ ใหญ่เป็นหลักเป็นประธาน สำหรับดับทุกข์ ปาติโมกข์อย่างวินัยก็คืออย่างศีลของพระของเณรของอุบาสกอุบาสิกาที่ที่เรียกว่าศีล นี่วินัยปาติโมกข์ ศีลห้าเป็นปาติโมกข์ของฆราวาส ศีลแปดเป็นปาติโมกข์ของอุบาสกอุบาสิกาที่สูงขึ้นมา ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นก็เป็นปาติโมกข์ของภิกษุสามเณร นี่ล้วนแต่เป็นวินัยปาติโมกข์ ส่วนธรรมปาติโมกข์นั่นมันหมายถึงหลักธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ที่สิบข้อที่ว่ามานี่คือธรรมปาติโมกข์ แต่ถ้าสรุปให้เหลือสั้นๆก็คือว่าไอ้ข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับความไม่มีไม่เกิดการยึดถือตัวตน นี่เรียกว่า ธรรมปาติโมกข์ ขอให้ เป็นผู้ มัธยัสถ์เคร่งครัดสำรวมปาติโมกข์ ทั้งฝ่ายวินัยและทั้งฝ่ายธรรม คือทั้งธรรมปาติโมกข์และทั้งวินัยปาติโมกข์ มันจะครอบคลุมไปหมดถึงศาสนาถึงกฎหมายถึงวัฒนธรรมถึงประเพณีถึงอะไรต่างๆถ้ามันเป็นหัวข้อที่ต้องถือเป็นหลักปฏิบัติแล้วเรียกว่าปาติโมกข์ได้ทั้งนั้น เป็นกรณีกรณีไป ไม่ใช่ว่าคำนี้จะใช้เฉพาะแต่ในวงของภิกษุสามเณร คำว่าปาติโมกข์แปลว่าหัวข้อ กฎเกณฑ์ที่เป็นที่สรุปแห่งหลักปฏิบัติทั้งหลาย พระอรหันต์ท่านมีปาติโมกข์ แบบตลอดกาล แบบตลอดกาลแล้วก็แบบอัตโนมัติ ถ้าเป็นพระอรหันต์ท่านมีปาติโมกข์ทุกชนิดโดยแบบตลอดกาลโดยอัตโนมัติ หมายความไม่ต้องเจตนา เราต้องเจตนาที่จะสำรวมจะระวังนี่มันมีเจตนามันก็ล้มลุกคลุกคลาน แต่ถ้าไม่มีกิเลสแล้วมันไม่มีอะไรที่จะทำให้ ล้มลุกคลุกคลานได้ งั้นเราต้องบูชาท่าน พวกเราเดี๋ยวก็ต้องปลงอาบัติพวกเราเดี๋ยวก็ต้องขอโทษพระรัตนตรัยกายเยนวาจายาวเจตสาวานี่ทำไม่รู้กี่ครั้งกี่หนวัน นี่มันล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้ แต่ก็เพื่อสำรวมระวังต่อไป ไม่ใช่ว่าทำอย่างหลับหูหลับตา ทำผิด มันก็ต้องสำนึกผิด แล้วก็ตั้งจิตใจที่ทำเสียใหม่ให้ถูก นี่อยู่ในพวกที่ว่าจะต้องมีความเคร่งครัดในระเบียบวินัย จนเรื่อยๆไปจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์ แล้วก็จะมีศีล มีธรรมมีวินัยอะไร โดยอัตโนมัติตลอดกาลโดยไม่ต้องเจตนา นั้นเราจึงเห็นว่าพระอรหันต์เป็นบุคคลผู้ควรบูชาไม่มีใครจะยิ่งไปกว่า ข้อที่แปดมัตตัญญุตาจะพัตตัสเสมง รู้ประมาณในการบริโภค คำว่าบริโภคนี่ไม่ได้หมายถึงรับประทานทางปากอย่างเดียว บริโภคทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรก็ได้ แม้ที่เราอยู่ในบ้านในเรือนใช้สอยสิ่งของนั่นก็เรียกว่าบริโภคสิ่งเหล่านั้น คนทั่วไปมักจะเข้าใจบริโภคนี่ใช้กับบริโภคอาหาร แต่ว่าในภาษาบาลีนี่ก็หมายถึงทั้งหมด ที่จะเป็นปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยง ชีวิตความเป็นอยู่ ต้องอยู่ด้วยการบริโภค แล้วก็รู้ประมาณในการบริโภคว่าบริโภคอย่างไรเท่าไรเพียงไรจึงจะพอดี ในการแสวงหาในการได้มาในการเก็บรักษาไว้นี่ก็ต้องพอดี ถ้าเกินพอดีเป็นยุ่งยุ่งแน่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกินพอดีมันก็ต้องถือว่าเหนื่อยเปล่าแหละไอ้ส่วนที่มันเกินไปเนี่ยมันเหนื่อยเปล่าๆเอาตัดตามที่มันจำเป็นเท่าที่พอดีเท่าที่พอเหมาะ แต่ว่าข้อนี้มันจะระบุลงไปว่ากี่บาทกี่สตางค์มันไม่ได้ มันไม่เหมือนกัน พอดีสำหรับคนโง่มันก็อย่างหนึ่งพอดีสำหรับคนฉลาดมันก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่มีความฉลาดสามารถมันก็ทำได้มากมีได้มากหาได้มากอะไรได้มาก ไอ้คนที่ไม่ค่อยฉลาดไม่สามารถมันก็ทำได้น้อย เมื่อทุกคนทำพอดีแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ควรอิจฉาริษยากัน